นายกระจ่างธราพรเล่าให้ฟังว่าในสมัยที่แกยังหนุ่มๆที่วัดสวนขันจะมีพระภิกษุสามเณรเยอะเป็นพิเศษ เพราะใครต่อใครก็อยากมาบวชที่วัดสวนขัน วัดพ่อท่านคล้าย ในแต่ละวันพ่อท่านคล้ายจะให้สามเณรช่วยกันถักถอนหญ้าที่ขึ้นรกในบริเวณวัด และให้พระภิกษุกวาดหญ้านั้น ซึ่งจะมีโยมชาวบ้านมาร่วมในกิจกรรมดังกล่าวด้วย และหนึ่งในนั้นก็คือนายกระจ่าง เรื่องมีอยู่ว่า ขณะที่นายกระจ่างกำลังกวาดขยะอยู่นั้น เห็นพ่อท่านคล้ายเดินยิ้มเข้ามาหา และเอ่ยปากบอกว่า ไปเก็บใบมะขามมาสักกำมือ ฉันจะทำอะไรให้ดู เมื่อนายกระจ่างนำใบมะขามใส่มือพ่อท่านคล้ายแล้ว ท่านก็ยืนหลับตาบริกรรมคาถา แล้วบอกว่า ดูดีๆนะ พระเดชพระคุณพ่อท่านคล้ายก็โปรยใบมะขามที่อยู่ในกำมือ นายกระจ่างแทบไม่เชื่อสายตาตนเอง ใบมะขามกลายเป็นนกกระยาง บินร่อนเต็มวัดอย่างน่าเหลือเชื่อ จนเขาไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เพราะเคยได้ยินแต่เขาบอกกันว่าพ่อท่านคล้ายองค์นี้เก่งจริง